สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมได้ไปเจอกิจกรรมหนึ่งมาในเกม ก็คือกิจกรรมกล่องของขวัญนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยต้องใช้ สิบห้า คูปองในการเปิดนะครับผมจับกัด ไอ ดี ละ ไอ ดี ละ สามสิบ กล่องเท่านั้นนะครับผมซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีลูกกวาดไม้เท้านะครับผมแล้วก็กรอบโปรไฟล์
Okay.
World Pass Season ที่ สิบสอง นะครับและในวันนี้เนี่ยผมจะเปิดทีเดียว สามสิบ กล่องรวดเดียวเลย ดูซิว่ากรอบโปรไฟล์จะออกไหมคือจุดประสงค์หลักของผมคือก็อยากได้กรอบโปรไฟล์นะครับผมมันสวยดีเนาะสวยที่สุดแล้วมั้ง มาคลิกเข้าไปเลยครับ เปิดทีเดียว สามสิบ กล่อง สี่ร้อยห้าสิบ คูปองนะครับผม เปิด โอ้ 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 โอ้โห เข่าสุด เออ อย่าไปหาเปิดนะครับผมไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเลยมันอยู่ที่ดวงใครคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีอ่ะ <laughs> อย่าไปหาเปิดเนาะ อันนี้ผมก็มีลูกไม้กวาดที่ login เอาไว้นะครับผม บวกกับอันที่มีอยู่แล้ว สี่สิบสอง อันนะครับผม ก็แลกเป็น skin แก๊กได้มานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ ยัง ยังได้ ยังไม่ได้ skin แก๊กนะครับผม นี่ต้อง login เพิ่มนะครับ ถึงจะได้มา อ่า ที่เหลือก็มีหมดแล้ว ไม่รู้จะแลกอะไรละ เฮ้ย ดูดิ ก็ขาดแค่ Butterfly นะผม แต่อยากได้กรอบโปรไฟล์มาก มันใช้ตั้งสองร้อยอันนะ โคตรแพงเลย ถ้าร้อยอันนี้จะไม่ว่าเลยตั้งสองร้อยเลยนะ โอ้โห แพงมาก ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม